สวัสดีค่ะเชอรี่ค่ะ ทอล์กกับเชอนะคะ อาจารย์ต้องค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เชอรี่ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาประเดิมอาจารย์ประเดิมในการที่อาจารย์จะบอกถึงเรื่องราวของลูกกตัญญูทั้งหลาย
ครับ ครับ
มันมีเทคนิคมีเคล็ดนิดนึงสำหรับคนที่ลูกๆทั้งหลายในการที่จะให้เงินพ่อแม่
ครับ
ค่ะยังไงคะอาจารย์
ครับ ก็หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเงินเดือนเดือนแรกที่ได้มาเนี่ยควรจะต้องให้พ่อแม่เท่าไหร่ บางคนก็มีน้อยก็ให้น้อยมีมากก็ให้มากแต่จริงๆตามหลักวิชาของ ที่ผมศึกษามาจากคุณพ่อครับก็คือเงินเดือนเดือนแรกอ่ะ ลูกควรจะให้พ่อแม่เริ่มต้นที่99 บาท ถามมันก็มีที่มาที่ไปนะครับ99 บาท
เดี๋ยวนะ เดือนแรกสมมติว่าลูกได้เงินเดือนมา 15,000 ให้พ่อให้แม่แค่99เลยเหรออาจารย์
ครับ ครับ หรือถ้าอยากให้มากกว่า99ก็999 9,999เงี้ยให้มีเลข9ติดไว้
สัก899อย่างเงี้ย
อ่า
คืออะไรก็ได้ที่มีเลข
ก็ได้ ใช่ครับ
9แล้วต้องมีเลข9กี่ตัวคะครั้งแรก
ครั้งแรกถ้าตามตำราผมแค่สองตัวเองพี่เชอรี่
อ๋อแค่2ตัว
99ใช่
ก็คือคุณจะให้เท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องมีเลข 9 2 ตัว
ใช่ต้องมีเลขเก้าอ่าครับ
อย่างนี้ถ้าพี่ให้900กับ9บาท
อืม
909
เพราะตำราคุณพ่อบอกเก้าต้องติดกัน สองตัว
9ต้องติดกันนะคะ โอเค
ครับ
อย่ามาคิดนะคะคือ9ต้องติดกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้9จะอยู่ในหลักหน่วยหลักสิบหรืออยู่ในเศษสตางค์คะอาจารย์
อืม ถ้าเป็นหลักสิบหลักหน่วยจะดี
จะดีกว่าเนาะก็คือ
ใช่ใช่
ให้ยังไงก็ได้แต่สุดท้ายมาเลข2หลักสุดท้ายต้องเป็น9กับ 9โอเคเพื่ออะไรคะอาจารย์
99ใช่ คือความหมายคือ ก้าวที่หนึ่ง คือพ่อแม่ให้ชีวิตเรามาครับ เราจะได้มีก้าว สามารถก้าวเดินต่อไปได้และก้าวที่สอง ก็คือเมื่อเราทำงานแล้วอะเลี้ยงดูตัวเองได้เราก็จะได้มีก้าวต่อไปอย่างมั่นคงนี่คือความหมาย
อย่างนี้ทุกเดือนก็ต้องให้เป็นเศษ99นี้ป่ะคะ หรือแค่ครั้งแรก
ก็ เฉพาะครั้งแรก
เฉพาะครั้งแรก
ใช่
โอเคอันนี้คือสำหรับคนที่เพิ่งเคยมีเงินเดือน
ใช่ใช่
นี่มีมานานแล้ว
อืมครับ
แล้วให้ลงท้ายด้วย000ตลอดเลยอะ ทำไงดีอาจารย์
ก็
มาเริ่มต้น
มันเริ่มต้นถือเคสใหม่ก็ได้ได้ครับ
ถือสักเคล็ดหนึ่งได้ไหม สามารถที่แบบ ทำได้
ใช่ก็เหมือนที่ผ่านมาเรายังไม่รู้แล้วพอตอนเนี้ยเริ่มรู้แล้ว
วันนี้เพิ่งรู้
รู้แล้วก็เดี๋ยวลองเริ่มนับหนึ่งใหม่ลองทำใหม่ได้
ได้แล้วทีนี้ไอ้ที่ทำใหม่เนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ
ต้องมีฤกษ์ไหมอาจารย์
เลิก
วันไหนก็ได้หรือเปล่า
เลิก เลิกเวลาจริงๆไม่มีครับคือทำ
เอาเลิกวันก่อนเอาเลิกวัน อย่างวันเนี้ยสมมติวันนี้วันอังคาร
ครับ
โอนได้เลยไหม หรือควรจะเป็นวันไหน
ถ้าไม่ได้ถือฤกษ์ยามเลยจริงๆอ่ะมันสามารถทำได้ทุกวันทุกเวลาแต่ถ้าถามผมวันที่ดีที่สุด ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่การงานความเจริญก้าวหน้าผมแนะนำเป็นวันพฤหัส
วันพฤหัส
ใช่เพราะวันพฤหัสเป็นตัวแทนของครูหมอนักกฎหมาย
ค่ะ
และก็หน้าที่การงาน
ความมั่นคง
ใช่ความมั่นคงครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่ได้เงินเดือนมานานมากแล้วแล้วอยากจะแบบ เป็นเคล็ดเนาะ
ครับ
เป็นเคล็ดให้กับ ให้มันถูกต้องตามตำราเนี่ยเพื่อเสริมส่งความมั่นคงในหน้าที่การงาน
ครับ ครับ
ก็ควรที่จะ โอนไปให้แม่ให้พ่อ
ครับ
ในวันพฤหัสนะ
ใช่
พฤหัสแล้วก็ตัวเลข99เนี่ยอยู่ในหลักสิบกับหลักหน่วย
ครับ
คุณจะโอน99ก็ได้199หรือเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้อง 99อยู่หลัง
ใช่ ครับ
ไม่ใช่จุด99นะจุด 99มันน้อยไปเนาะ
ครับ ครับ
ทีนี้พอโอนเสร็จ มันต้องสวดอะไรก่อนโอนไหมคะ
อ๋อไม่ต้องเลยครับก็คือ ก็ใส่ซองมอบให้พ่อแม่ก็บอกว่าเนี่ยเงินเดือนเดือนแรกลูกมอบให้พ่อแม่จำนวน 99 99 บาทเพื่อถือเคล็ดเป็นความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเอง
ค่ะโอเค งั้นวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ต้องมากๆเลยค่ะต้องรีบไปโอนตังค์แต่ไม่ได้วันนี้ไม่ใช่วันพฤหัสต้องรอวันพฤหัสก่อน
อืม ครับ
แล้วก็โอนปุ๊บส่งสลิปแล้วโทรไปขอพรหรือให้แม่อัดเสียงอวยพรมาเลย
อืม ใช่ได้เลยเดี๋ยวจะแบบวิดีโอคอลอย่างเงี้ย
โอนแล้วนะ
อ่าใช่
โอเคขอบคุณอาจารย์ต้องนะคะ
ครับ ครับขอบคุณพี่เชอรี่มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ
ครับ ขอบคุณครับครับ